สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนมื้อนี้พบกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้อยู่บ้านค่ะพี่น้องหยุดอยู่บ้านค่ะมื้อนี้เดี๋ยวสิอันเฮ็ดอีหยังมื้อนี้สินึ่งเห็ดค่ะพี่น้องเดี๋ยวสินึ่งเห็ดกินเช้านี้นะคะได้เห็ดนางฟ้านะคะเดี๋ยวจะไปนึ่งเห็ดนะคะพี่น้องเดี๋ยวนึ่งเห็ดสู่กินค่ะมื้อนี้นึ่งเห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ได้เห็ดนางฟ้านะคะเดี๋ยวสินึ่งเห็ดนางฟ้าค่ะ นึ่งเห็ดนางฟ้าจิ้มแจ่วด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักอีตูมาใส่อันแกง อันมาใส่หนึ่งเห็ดค่ะพี่น้องไปเก็บผักอีตูหน้าบ้านมาใส่หนึ่งเห็ดกันนะ ผักอีตูหน้าบ้าน มาค่ะเก็บผักอีตูเก็บผักอีตู ผักอีตูหน่อยค่ะ เก็บผักอีตูไปใส่หนึ่งเห็ด บ่ได้เอามีดมาปาดเลยค่ะเด็ดเอาเลย พึ่งบุญ บ่ใส่หลายดอกใส่เพราะมันหอมนี่แหละ คุณหนูพึ่งบุญ แน่ แน่ไปไปไป เดี๋ยวผักอีตูแล้วจ้าเดี๋ยวไปใส่หนึ่งเห็ด ผักอีตูไปใส่หนึ่งเห็ด กินข้าวไปเพิ่งบุญ ไปเข้าไปกินข้าวกันมาเร็ว มาเร็ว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  ไปเร็วๆสายแล้ว อั่งเปาไปไหนวันนี้ อั่งเปาไปสายเพิ่งบุญ อั่งเปาอยู่เทิงบ้านมั้งเนี่ยขึ้นไปเทิงบ้านอีกแล้วเปาเปา เปาเปาเอ้ย อั่งเปา ผักอีตูหอมหอมผักอีตูปลูกเองหอมหอมค่ะพี่น้อง ผักอีตูปลูกเองหอมหอมจ้า เดี๋ยวเราไปนึ่งเห็ดกันนะคะทุกคน เดี๋ยวนึ่งเห็ดแล้วสิออกไปกินกับยายดอก สิเอาหนึ่งเห็ดไปกินกับยาย เดี๋ยวไปนึ่งเห็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังพอกันบ่เอาอยู่เฮียนกับมีสวัสดีค่ะพี่น้องมาหอดเฮียนยายแล้วค่ะสิมากินข้าวกับยาย ยายเก็บบักม่วงกับพ่อใหญ่ เพิ่นต่อยบักม่วงไงเบิ่งผุ่นเพิ่นพากันขึ้นบักม่วงอยู่เทิงต้นผุ่นเบิ่งแหน่ <laughs> ต่อยบักม่วงนึกว่าเพิ่นเก็บบักนาวซั่นเด้ ตามมาหว่านปุ๋ยบ่
ว่านปุ๋ยว่านปุ๋ยบ่ถือมันบ่ถือเบิดนะนั่นก็ได้
<laughs> เลยมาซ้ำบัดติ ค่ะ
อันเขาทั้งตรง ทั้งบุญเป็นจังซี่บ่ เป็นไป เลี้ยงไปแหมเลี้ยง
ปลายแหมบัดติ เป็นอยู่บ่พอปีนี้ อืม
ไปเป็น
จักแล้วแรกๆคืองามดีอยู่ข้าว
แม่น
มันถือปุ๋ยมันก็เขียวดอก
อ๋อ เนาะ
ถือปุ๋ยก็ขึ้น
ย่านมันก็เสียงคิดนี่
อย่างว่าคืนว่าติแต่ว่าอยู่อั่นทุ่งทางพู้นเห็นเขาเจ้าก็งามอยู่ดอกทางนั้น เขียวดีอยู่ แต่ว่าข้าวปีนี้ก็ไคอยู่ดอกเนาะหั้นผู้ใดหว่านทัน
อันอันว่าท่านนี่ใครอยู่
จ้ะ
ตอนอยู่ข้างล่างคือบ่ทัน
มันบ่ทันอันน้ำมาก่อนว่าติ
ฝนโซโวย
ก็โฮงก็เฮง
โอ้ยง่ายหลาย
<laughs> มันก็มาจั่งใดบุฝนปีนี้เนาะ
เออเฮ็ดบ่ทันยังวะ
เออ
เฮ็ดบ่ทันมีแต่มีมีแต่ว่างนี้ล่ะนี่
อ๋อ
ให้หลายแท้ๆก็บ่หลายดิ
อืม
น้ำท่วมนี่ก็บ่ทันขึ้นเยอะเสีย
จ้ะ น้ำบ่หลายดอกแต่ว่าหั้นมันหั้นมาช่วงช่วงหว่านพอดี
แต่ว่าบ่ขาดจักเดียวน้ำ
เออมันตกมาเรื่อยๆแหม
จ้า ฝนตกมาเรื่อยๆ นี่ก็จั่งใดครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือสิตกคือกันล่ะนี่
ต้นนั้นนี่มันต้นหยังกับต้นเป็นต้นแบบนุ่มบ่นี่
ไสค่ะ
ต้นบัก บักน้ำนม
อิหยังก็เขาเอิ้นบักอิหยังน้ำนมมัน
น้ำนุ่มมาจากเวียดนามบ่นี่
สิแม่นค่ะที่มันหน่วยอั่นยามมันสุกมันสีอั่น สีช้ำๆอั่นม่วงๆนั่นแหม
เออแม่นแม่นแม่น
ค่ะ หมู่นั่นล่ะ นึ่งเห็ดมากิน เดี๋ยวสิตำแจ่ว บักม่วงไปขายนำบ่
แม่น
อืม
อืมจะหน่วยใหญ่ๆ
เอออันบักม่วงโชว์น้ำมันจั่งซี้ล่ะ
มันแตกอยู่นี่
โอ้ยมันแตกถิ่มหลาย
มันถูกฝนมันแตกมันก็ต้องเอาลงประมาณส่ำนี้ล่ะมันต้องเอามาบ่มเด้คันสิกินหน่วยสุกคันสุกคาต้นเลยมันอยาก
ภาพว่าสิดอง
เสียเดะมันอยากเน่า
ภาพว่าสิดองผมเลยก็มันสิได้กินเจน
โอ๊ยบ่ต้องดองดอกบักม่วงอันนี้มันดองบ่แซ่บ
ลองยังมัน
อือ
ล่อไว้มันโลนถิ่นมันซื้อไว้ก็เลย
เออ
ไม่รอมันโดน
ปล่อยไป
เก็บบักพริกไปตำแจ่ว เก็บพริกไปตำแจ่ว พริกสดๆนะคะเอาไปตำแจ่วกินกับ นึ่งเห็ด นางฟ้า บ่เอาหลายเอาพอตำ หน่วยดกของท่านได้สุกปานใด ซุปีพ่อใหญ่ปลูกหลายหลายเดะบักพริกปีนี้คือบ่ได้ปลูกบุ ตาคือบ่ปลูกพริกวะปีนี้ ปลูกไว้พอกินซุปีปลูกขายนำ รึเพิ่นทันได้ลงบุ บักพริกบ้านจั่งซี้ล่ะค่ะตำแซ่บแซ่บ ตำหอมหอมเลยนี่อะไปเอาส่ำนี้แล้วก็พอแล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้ว บักนาวก็หลายอยู่ อันนี้สวนเด้อจ้าสวนบักนาวสวนกล้วยสวนอิหยังมีทุกอย่าง มีซุอย่างซุแนว มะนาวมะนาว ไปพี่น้องไปตำแจ่วกินโอ้โอ้โอ้อุ้ยบัก เออน้ำบักนาวปากมือ ไปตำแจ่วกินข้าวเอาอิหยังหล่น โอ้ยบักนาวหล่นอยู่พู้นก็หลายอยู่ บ่เอาดอกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปตำตำแจ่วก่อน มาจ้าพี่น้องบัดที่นี่แล้วแล้วกินนึ่งเห็ดเด้อค่ะพี่น้องกับแจ่ว นึ่งเห็ดกับแจ่วอยู่บ้านยายบัด มากินกับยายนี่ล่ะมากินกับยายคือเก่านี่ล่ะบัดนี้
คักอยู่
คักอยู่ตัว
อืม
แซ่บบ่ มื้อนี้บ่ไปทำงานมากินข้าวกับยายมันอันนั่นกินข้าวสวย ข้าวเช้าเป็นข้าวสวย เข้มหมดบ่
อืม
บ่เข้มหรอกเนาะ
เขาอย่าง
หึ ผักสุอย่างผักอันนั้นอิหยังก็ล่ะ อัน ผักอีหุ่ม ยอดผักอีหุ่ม กับอันอันนี้ยอดอันนั้น อ๋อคือสีหวานๆเดี๋ยวยอดเคียดตดหมามากิน
เออ
อยู่นำกัน
ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ไก่
ไข่ไก่เนี่ยมันหน่วยใหญ่เถอะ
ไข่ไก่เนี่ย
เอามึงบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
บ่ หยุด เอามา
อืมมันกินมันเขา
เนี่ย เขากับลวกเห็ด ย่างเห็ด
น้องน้ำแม่ใหญ่ซื้ออันหมูปิ้งมาไว้
มันกินบ่ล่ะ
ว่าหันลงมากินของง่ายอยู่
ใส่เกี๊ยวมาให้ ต้ม
นั่น ต้มข้าวไปตื่นใส่เกี๊ยวมันใส่
เจ้าต้องเอาข้าวเหนียวต้มใส่ มันจะเหนียว
มีไข่ไก่เขาว่ามึงเอาใส่บ่ล่ะ
ไข่ไก่ มันอยากอันไหนจังเลยต้มหมกไว้ เล็กน้อยอัน เอาใส่กัน ต้มผักอื้อ
เมื่อวานเขาก็คุมเจาะดังเขาเดะ เขาเห็นข้อยไข้
คือจอยว่าหั่น
โอ้ ตู้วานตรวจอยู่ประจำแล้วข้อยบ่ได้เป็นดอกโควิดข้อยบ่ได้ไปไสมาไส อยู่แต่เรือนกับสำนักงาน
มื้อนี้เจ้าได้หยังแหน่อันนี้มัน อันนี้มันถูกอันนั้นมันเลยบ่กรอบปานใดเจ้าได้บักม่วงกับหยังไปขาย
กับปิ้งกบ
อืมปิ้งกบ กบเลี้ยงอีกอยู่บ่คะ
มีคอกหนึ่งถึงบ่แล้วยังคอกหนึ่ง
อืม
เอาแม่นแมวมาลักกินบ่นะ
แมวมาคุมื้อแต่มันสิได้กินหรือบ่ได้กิน
เออ เลยกินเนื้อ
แมวผู้ใดล่ะ
หาเงินไว้จักร้อยสองร้อย
แมวแม่แมวแม่ยายเป
มื้อแลงไว้ ถ้าพอได้ให้เด็กน้อยใช้
แม่นบ่แมวแม่ยายเปแม่นบ่
จักเอามาใส่ใส่หนู
ตัวสีดำดำ
มื้อเช้ากูย่างเข้าไปในบ้านไปไปหยังเนาะแม่ถามแม่หนูแม่หนูคันว่าหนีจังอิหยังล่ะแม่เฒ่าเจ้าอะไรตำสาดบ่คั่นน่ะเป็นหยังเจ้าอยากขายที่อื่นเขาบอกแม่จักบาทแต่เนาะข้อยอยากขายอืมข้อยบ่เอาแพงดอกเพิ่นอยากหาโลแล้วเรื่องนั้นร้อยสามสิบบาทอันซอยแห้งแล้วหมู่บ่ทันได้ตัดเนาะบ่ไปซื้อให้เลาอยู่ดอก
เอามาเฮ็ดติ๊บข้าวบ่หลาย
เลาซอย อืมไปซื้อของกว่าสิตำสาดนำ
อ๋อสิตำสาดพร้อมตำสาดเป็นอันลายนั่นบ่
อัน แม่นสิไปเฮ็ดลายอยู่เพราะว่ามันบ่เปียงหนึ่งบ่ทันได้อั่นมีคู่กูสิเก็บลายใส่มันอยู่
แม่ยายวีขี่รถซาเล้งลงหน้าบ้านพ่อใหญ่เอฟเมื่อวานแม่นบ่
ไป
แม่ยายวี
จักแล้ว
เอ้าพ่อใหญ่เอฟบ่เห็นอันนั่นติขาบาดตัวข้อยไปพอดีบ่เห็นเห็นรถจอดเต็มอยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่เอฟข้อยว่าหยังน้อ
โอ้ยกินคำใหญ่คัก
โอ้อันเขาอีวีบักอันวิทย์เพิ่นยบุญแม่นบ่
อืม
อัน
อาปากเซเวเลยคำบักใหญ่
สิเมียว่าหายาเขาสิเมียบ้านนายามมื้อเช้าแม่นบ่
อืม
ยามมื้อเช้าล่ะมันสิเมียเอารถพ่อใหญ่บุญไป
รถซาเล้ง
รถซาเล้งพ่อใหญ่บุญเพียง
อืม
อันนี้ทอดสาหร่ายบ้านเฮาเด้อเป็นเหมือนบ้านเฮาก็เอิ้นเทาแหมเอาไปตากแห้งไว้ค่ะเอามาทอดแซ่บๆแต่อันนี้สิเป็นทางเหนือเขาเจ้าเฮ็ดบ้านเฮาบ่ค่อยเฮ็ดดอก เทามีแต่เอาไปลาบ
ไปเว้าไปอย่างนี้
อันนี้เขาจะเอาไปตากแห้ง ตากแห้งใส่งาใส่อั่นแซ่บเดะล่ะ แต่ว่าทอดใหม่ๆอันนี้มันอยากบ่กรอบปานใดเป็นแผ่นจั่งซี้
อืม
ดำไปแม่ดำ
มันนึกว่ามันก็จะบอกอีอั่น
เขากินข้าวอย่ามากวนอย่ามากวนลูกอย่ามากวนเพิ่นเด้อ
ไอ้ลิ้นมากบอกว่ามันนี้
เขาไม่เห็นนน
มันอืมมันอยากมา
มาเมื่อใด
เขาว่าให้น้องตองมันมันไห้มันอยากมานะ
ผู้ใด
อีไอ้ลิ้น
มาไส
ไห้อยากมาพี่
อืม
มันคือสิให้อยากมาทั้งเที่ย
เอาเขาแบบเนี้ยก็อันโทรศัพท์คุยกันกูแรงกูแรงยามกินข้าว
อืมไอ้ลี่มันอยากมาเล่น
อืม มึงก็ไปรวยไปรวย เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดบ่แล้วมันว่า อีดวนเก็บเห็ดไปมันกินเนาะมันมากินเห็ดมันเบิดแล้ว ให้มันคือเอามันหมุนกับมันมาให้อยากมาผ่านมันหมุนว่ะ อยากไปหาพ่อลูก อยากไปหาป้ารวย
มันบ่เคยเห็นจักเทื่อก็ดีตั่วมันขึ้นหาพ่อ
อัน อันนั้นโทรศัพท์ก็ให้เอามาโทรศัพท์สิโทรไปหาพ่อลูกมันว่า โทรไปหาพ่อลูก เฮ็ดอีหลาเบิดเลยเด้ป้ารวย เฮ็ดเบิดแล้ว เพิ่นว่า กินจะเฮ็ดกินมันกินหลายก็อย่างมันเหี่ยว
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกัน ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่เด้อจ้าเด้อ